รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับสายคลาสสิกนะครับที่รักมอเตอร์ไซค์สายคลาสสิกวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะทางร้าน Mega Moto ของเรานะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับไม่รอช้านะครับกับเจ้านี่เลยนะครับเจ้า Royal Enfield นะครับคันนี้นะครับคลาสสิก500 ปี 2016 นะครับสวยแค่ไหนคมชัดแค่ไหนสภาพเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับสวยใสกิ๊บๆนะครับสมกับเป็นรถมือเดียวนะฮะสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับสภาพพร้อมใช้แน่นอนนะครับขับไปเลยครับขุมกำลัง500นะครับหลายคนบอกหุ้ย500 cc จะแรงหรือเปล่าบอกเลยนะครับด้วยความที่ว่าเป็นรถคลาสสิกนะครับพื้นฐานนะครับขับกันเท่ๆก็พอครับมันไม่ใช่รถสายแรงนะครับและนี่ครับท่านผู้ชมผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูมากๆครับเห็นอะไรไหมฮะ นี่ยางใหม่หน้าหลังนะครับจากไมตัสนะครับคุ้มๆเลยครับใช้กันยาวๆนะฮะไม่ต้องไปเปลี่ยนยางแล้วนะครับ รถสวยแท้แน่นอนนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto ของเรานะครับสวยแค่ไหนนะครับดูด้วยตาก็รู้นะครับนี่เป็นไงโอ้โหดูนี่เอี่ยมๆสีเงาๆแบบนี้นะครับโคตรหล่อเอาไปแต่งก็ได้นะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยของแต่งลูกเล่นมันเยอะมากนะครับจะใส่กระเป๋าข้างนะครับแบบเดินทางก็ได้นะฮะ ก่อนจะดูเลขไมล์นะครับท่านผู้ชมดูนี่ก่อนนะครับกุญแจ2ดอกครบนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งมา 28,080 กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับยืนยันการันตีครับผม เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังน้ำเสียงนะครับเจ้า Royal Enfield Classic 500 กันนะครับว่าน้ำเสียงเนี่ยมันจะแน่นแค่ไหนนะฮะ เป็นไงครับเดินเบานะครับสูบตั้งนะครับลูกโตนะฮะสไตล์รถคลาสสิกเขาเลยนะฮะ โอ้ นี่ได้ท่อทุกไฟนี่เท่เลยนะ แน่นๆครับปึ๊กๆ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Royal Enfield Classic 500 คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับลบภาพความทรงจำของท่านผู้ชมออกไปก่อนนะครับ บางคนนะครับคิดโอ้ยนี่มันรถอินเดียนี่หว่า แท้จริงแล้วนะครับ เจ้ารถคันนี้นะครับ แบรนด์นี้นะครับ Royal Enfield นะครับเป็นของประเทศอังกฤษนะครับจำไว้เลยนะครับ เป็นของประเทศอังกฤษนะครับ เอาละครับ ขออนุญาตเปิดราคาเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ทางร้าน Mega Moto ของเรานะครับ จัดให้ในราคาสุดคุ้มนะครับ ที่ 109,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 25,000 บาทนะครับ ถูกใจนะครับ มาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ